ครับเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญอ่าดาวแปดแฉกนะครับ อ่าของวัดยางสูงนะ น้าเสือนะครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับแล้วก็สภาพสมบูรณ์เลย อ่าเพื่อเพื่อนๆมีหรือว่าเพื่อนๆกำลัง อ่าหาเช่าบูชาอะไรเงี้ยก็ จะได้เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรอะไรเป็นแบบไหนนะอ่าแบบนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยสดงดงามนะครับความลึกคมชัดเด่นชัดเลยแหละเพื่อนๆอ่า สำหรับของลอกเลียนแบบตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะครับแต่ว่าก็ดูกันอีกทีแล้วกันเพราะว่า อย่างนี้ไม่แน่ไม่นอนนะผมก็ไม่สามารถยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า จะยังไม่มีเพราะผมไม่เคยเห็นของที่ไม่แท้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือ เชื่อว่ายังไม่มีเกแล้วกันแต่ว่าใครมีข้อมูลอย่างไรก็ลงคอมเมนต์แล้วกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยความลึกคมชัดแล้วก็พวก ฟันตัดอะไรเนี่ยยากมากๆนะยากดีจริงๆแล้วก็พวกการแก้ลงรายละเอียดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆแค่ส่องไปแล้วก็มีความลึกคมชัดเนี่ยจบแล้วเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมรายละเอียดดวงตาของเสือเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมีเส้นซ้อนด้วยนะอ่าตรงเนี้ยก็สามารถเป็นจุดที่ใช้ในการดูได้อ่าตรงหน้าเสือเนี่ยจะมีเขาแกะคล้ายๆคนนะอ่านะเป็นเซียนเป็นเซียนอย่างเงี้ยนะครับอ่า ตัวหนังสือเห็นไหมมีเส้นแตกนะอ่าตรงตัวอุอ่านั่นแหละอ่า ก็สามารถใช้ดูได้หลายจุดนะครับด้วยความที่เหรียญเป็น ลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะมีตัวอักษรค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย อ่าเกยากเลยถือว่าเกยากถ้าจะเกยอ่านะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะ เห็นไหม อ่าแล้วผิวเนี่ยก็ค่อนข้างยับยาบดีจริงๆอ่านะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเหรียญจะมีผิวไฟแซมๆตามเนื้อเหรียญนะฮะ นี่ครับก็ยังไม่ไม่ผ่านการใช้แน่นอนนะแบบนี้นะครับแต่ว่าแค่ผิวไฟไม่ แบบนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะอ่าแต่ว่าถ้าจะสวยกว่านี้ก็ต้องผิวไฟเต็มเลยไงอ่าอันนี้สภาพก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แปดสิบอ่านะครับ คือถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันผิวไฟต้องเต็มกว่านี้นะอ่านี่นะครับ เพื่อนก็จะเห็นนะครับว่าดูหน้าเสือเห็นไหมดูตรงเส้นๆอ่าตรงคล้ายๆขนที่เขาแกะอ่านะครับ ตัวหนังสืออะไรพวกนี้คมหมดจบนะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับอ่าเส้นคล้ายๆขนขนขนของเสือที่เป็นเส้นที่เขาพยายามแกะเนี่ยคมมากนะ อ่า แก้สวยนะรุ่นนี้แก้สวยมาก อ่าขอบตัดนะ ฟันตัดจะยาบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ สำหรับใครที่อยากดูขอบตัดนะครับก็จะประมาณนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยด้านหน้าด้านหลังก็เพียงพอนะครับในการพิจารณานะ เพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยมีแบบลึกคมชัดจริงๆอย่างที่บอกไปนะครับ อ่าด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ อ่า วัดยางสูงนะครับบ่อพลอยเมืองกาญนะอ่ากาญจนบุรีนะครับ อ่ากฐินปีสามแปดนี่ครับ นี่นะ อ่าหูก็จะประมาณนี้นี่ครับ เพื่อนๆก็ค่อยๆพิจารณานะเพื่อเพื่อนๆแบบ ต้องการที่จะเช่าหารุ่นนี้อยู่ก็จะได้ดูไปก่อนนะอ่าให้คุณคุ้นชินตา อ่า เห็นป่ะผิวผิวพระจะมีผิวไฟแซมๆเป็นส้มๆส้มๆอย่างเงี้ย อ่าเพราะอันนี้แสดงถึงความอะไรนะครับแสดงความว่าเป็นผิวเดิมนะครับ อ่าไม่ได้ผ่านการทำผิวนะแบบนี้ โอกาสทำผิวยากนะการที่จะทำผิวไฟแบบนี้นะครับ เห็นไหม อ่าผิวไฟแบบแห้งๆแล้วก็มีความ อ่า ความเข้าอยู่อ่ะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าอ่าผิวโลหะอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีความ อ่าครึมๆหน่อยอ่ะพูดเป็นคำพูดค่อนข้างลำบากนะอ่า ทำให้เรารู้ได้เลยว่าพระเนี่ยประมาณปีสามแปดจริงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผิวประมาณนี้ ก็เอาไว้ดูอายุพระนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องอาศัยความคุ้นชินหน่อยในการดูผิวอะไรพวกนี้นะแต่ว่าขอบตรงขอบตัดอะไรพวกนี้ก็ ดูว่าเป็น ยุคใหม่พอสมควรแล้วนะครับไม่เก่ามากนักนะสำหรับขอบตัดนะครับก็เป็นตรงปีเขานั่นแหละปีสามกว่านะแบบนี้ เออตรงนี้ใช้ในการดูได้นะ ตัวบนนะครับ ใครจะไปดูฟันตัดอะไรพวกนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันใครว่าใครมีแล้วตรงกันก็ลองร่วมคอมเมนต์มาอ่าถ้าผมได้มาเดี๋ยวผมจะนำมาส่องให้แต่เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ผมพิจารณาผมก็ดูด้านหน้าด้านหลังเป็นหลักนะครับอย่างที่กล่าวไป วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ